สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่กินดีอยู่ดีนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของโปรตีนกันนะครับสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักโปรตีนสำคัญกับการออกกำลังกายแค่ไหน แต่ก่อนจะไปฟังกันอย่าลืมกดติดตาม กดเตือน กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆได้ทุกวัน โปรตีนมีความสำคัญกับคนทุกเพศทุกวัยนะครับ โดยเฉพาะคนที่ออกกำลังกายและเล่นกีฬา การดื่มเวย์โปรตีนและนมโปรตีนสูง เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สะดวก ดื่มง่าย และทำให้ได้รับโปรตีนตามปริมาณที่ร่างกายต้องการ มีงานวิจัยมากมายนะครับ แสดงให้เห็นว่าโปรตีนนั้นสำคัญต่อร่างกาย ไม่ว่าจะอยู่ในวัยใดก็ตามก็ควรได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอ ตามปริมาณที่ร่างกายต้องการ โดยสามารถแบ่งกลุ่มความต้องการโปรตีนได้ดังนี้ครับสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ออกกำลังกายนะครับ หรือออกกำลังกายเบาๆ ควรได้รับโปรตีนประมาณ 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราหนัก 60 ก็ควรได้รับโปรตีนประมาณ 60 กรัมต่อวันนั่นเองครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายนะครับ และเล่นกีฬาทั่วไป หรือนักกีฬามือสมัครเล่น ควรได้รับโปรตีน 1-1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวันครับ สำหรับนักกีฬามืออาชีพ หรือนักกีฬาที่ต้องฝึกซ้อม เพื่อทำการแข่งขันเป็นประจำ ต้องการโปรตีนประมาณ 1.5 ถึง 1.7 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน สำหรับนักกีฬาเพาะกายต้องการสร้างกล้ามเนื้อ ควรได้รับโปรตีน 1.5 ถึง 2 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน เห็นไหมครับ โปรตีนจึงมีบทบาทสำคัญอย่างมากโดยเฉพาะกับคนที่ทำกิจกรรมออกกำลังกายเป็นประจำ ซึ่งแหล่งโปรตีนตามธรรมชาตินั้นมีทั้งอยู่ในพืชและสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นถั่ว เมล็ดพืช ไข่ นม เนื้อสัตว์ชนิดต่างๆ และอีกแหล่งโปรตีนที่ได้รับความนิยมมากในหมู่คนที่ออกกำลังกาย และผู้ที่สร้างกล้ามเนื้อก็คือเวย์โปรตีน ทำไมต้องกินเวย์โปรตีน ถือเป็นคำถามยอดฮิตว่าออกกำลังกาย สร้างกล้ามเนื้อ ต้องดื่มเวย์โปรตีนจริงหรือไม่ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าเวย์โปรตีนนั้นคืออะไร เวย์โปรตีนเป็นโปรตีนสกัดมีทั้งชนิดที่ทำจากนม และชนิดที่ทำจากถั่วเหลือง โดยเวย์โปรตีนนั้นจะให้ปริมาณโปรตีนสูงกว่าการทานไข่ นม เนื้อสัตว์ หรือถั่วจริงๆประมาณ 80-90% เมื่อเปรียบเทียบในปริมาณเท่ากัน แต่จะมีปริมาณไขมันและคาร์โบไฮเดรตน้อยกว่า จึงทำให้ผู้ที่ทานเวย์โปรตีนจะได้รับโปรตีนมากขึ้นโดยไม่ต้องรับพลังงานไขมัน คาร์โบไฮเดรตโดยไม่จำเป็น เวย์โปรตีนนั้นสามารถทานได้ทุกเพศไม่ว่าจะชายหรือหญิง ความจำเป็นขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์และความต้องการของแต่ละคนครับ ซึ่งถ้าหากเราสามารถทานอาหารที่มีโปรตีนจากเนื้อสัตว์ นม ไข่ หรือถั่วต่างๆได้ตามปริมาณที่ร่างกายต้องการแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องเสริมการดื่มเวย์โปรตีนเข้าไปก็ได้ครับ ส่วนเรื่องเวย์โปรตีนกับการลดน้ำหนัก การทานอาหารที่มีโปรตีนสูงนั้นไม่ได้มีผลกับการลดน้ำหนักโดยตรง เนื่องจากโปรตีนก็มีพลังงานเช่นเดียวกับอาหารชนิดอื่นๆ โปรตีน 1 กรัม จะให้พลังงาน 4 แคล ซึ่งเท่ากับการทานแป้งและน้ำตาล ดังนั้นเรื่องการทานนมโปรตีนสูงหรือเวย์โปรตีน จะทำให้อ้วนหรือผอมนั้น ปัจจัยหลักจะขึ้นอยู่กับปริมาณการกินอาหาร พลังงานที่ได้รับจากอาหารตลอดทั้งวัน และการใช้พลังงานในกิจกรรมมากกว่า ออกกำลังกายฟิตหุ่น ดื่มเวย์แล้วถึงจะได้ผลจริงหรือไม่ ดื่มเวย์โปรตีนหรือนมโปรตีนสูงเพียงอย่างเดียว แล้วไม่ออกกำลังกายก็ไม่ได้ผลนะครับ ถึงการดื่มเครื่องดื่มที่มีโปรตีนสูง เป็นทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยให้ได้รับโปรตีนตามเป้าหมายที่วางไว้ จึงจำเป็นที่ต้องดื่มควบคู่กับการออกกำลังกาย เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ส่วนใครที่มีเคล็ดลับการกินโปรตีนด้วยวิธีไหนกันบ้าง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กินดีอยู่ดีขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ